สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะ และเกมที่คุณรับชมนี่คือเกม UrbanTrialFreestyle นั่นเองนะครับ ก็ชื่อเกมอ่านยากชิบ
Many are profiting from the panic and hysteria by looting the national bank.
หาย มึงบ่นคุย โอเคครับ เป็นเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับการขับมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็อยากจะลองเล่นดูครับ ก็ซื้อมาได้สักพักแล้วมา training ครับ เราต้องมาลอง training ก่อนนะครับ มา continue มีการเลือกรถ เป็นการขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้นะครับ มาสตาร์ทเกมเลยครับ มากดอะไรขับ อ๋อมียกล้อ โอเค โอเคครับ อ้าว what brake to balance อ๋อ ต้องให้ balance นะครับ โอเคครับ เล่นไม่ยากครับเกมอย่างนี้ โอเค โอ้แค่จอกมาก เบอร์บอกเบย เลเวล โอเค ต่อไปครับ training 2ไป <laughs> โอเคครับ มา ต่อ อ้าว แล้วกด โอเค ไปครับ ภายใน 5 นาทีไป โอ้ มีท่าด้วย หมุนน่ะ หมุนโชว์อ่ะ เอา <laughs> คอหักเลยทีเดียว โอเค ไปครับ อ๋อ ต้อง อะไรคืออะไร stop อะไรวะ ก็ what คืออะไรครับ เมื่อกี้ What ฮะ what คือทำอะไรครับ ก็กูกดแล้วนี่ เอ้า what เอาใหม่ครับ กำลังงงๆครับ โอเค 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 ปึ๊บ running start ไม่ถึงนะฮะ <laughs> อ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ผมไปกดโดนเหมือนแบบเป็น space bar นะครับ อ๋อ โอเคครับ เข้าใจแล้ว อ๋อ พอถึงแล้วให้เบรก ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ ถอยหลังลงเหรอ โอเคครับ โง่ตั้งนาน อะไรที่มันง่ายๆไม่น่าโง่ครับ โอ้โห เสียใจเลย เสียงรถนี่มันแสบแก้หูดีจัง ดีจริงๆ โอเค ไป กระโดด เก็บเงินโอ้ย กระโดดไปแล้ว อ้อ <laughs> โอเค เมื่อกี้แรงไปก็ โอเค ฮึบฮึบ ไป ไป โอเค โอ้โห ถึงเส้นชัยแล้ว โอเคครับ ตามต่อไป ไป ไป เราสามารถอัพรถได้แล้ว มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย 2,000 เป๊ะเลย อัพอะไรดีคลาสสิกอ๋อไม่ต้องอัพแล้วครับสีรถ เฮ้ยอัพแล้วเพิ่มการควบคุม Max Speed อันนี้น่าจะอัพไม่ได้น่าจะอัพล้อครับ เพิ่มการควบคุมแต่ว่าลดความเร็วลง ไป ไป ไปครับ ผมเห็น speed ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเลยโอเคเลย โอ้โหโคตรเท่ ไปครับ คนอ๋อทำไมไม่ชนคน มีการเล่นท่าด้วยไม่บอกกันสักคำ อันนี้ให้จำ โอเคสูงในแค่เนี้ยโอ้โหมึงจำได้ GG มาก ไปครับไปต่อ ตังโอ้โหตังโอเคครับลืมเก็บตัง <laughs> แต่ก็สนุกดีครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นคลายเครียดแล้ว อ๋อแล้วรูปอ๋อนี่คือที่หนึ่ง มาต่อเลย ไม่ต้องอัพเฮียอะไรทั้งสิ้นครับ ไปครับ อ้าว มีโกดด้วย ล้อติดเอ้ยแล้วเมื่อกี้ใครโอ้ ฮึบ ไปครับ โอ้โหจะตามอะไรมันทันไหมครับเนี่ย โอเคเลย ฮึบโอเค ไป คนอย่าขวางไปครับ โอ้โหโห ตำรวจขวางทาง โอ้โหเกือบชน ไปครับ ลูกกอล์ฟ โอ้ เก็บยากเก็บเย็น มันขับขึ้นได้ไง โอ้โห โอเค ฮึบ โอเคไปต่อ ตำรวจอีกแล้วตำรวจสวัสดีตำรวจ ทำไมชนไม่เคยโดนเลยอยากชนโดนโอ้โหพัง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 แล้ว What the เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ๋อบ้านผีสิง โอ้โหโอ้โหเร่งครับจังหวะนี้เร่งเร่งเลยเร่ง ตำรวจเป็นไรครับ แล้วก็เข้าเส้นชัยครับผม โอ้ ดีดีอยู่ไปต่อดีครับ มีอัพอะไรได้บ้าง 4,000 ครับเราจะเก็บไปอัพ 4,000 เราเอาไว้อัพอันนี้ 8,000 เลยครับ อัพเครื่องเลย ไปครับ สตาร์ทเกม ไป ไปแล้วครับ มี ghost อีกแล้ว อ้อโอเคเลย <laughs> มี ghost ปุ๊บกูชนเลยครับ นี่ของจริงเนี่ยโอ้โหเฮ้ยแล้วกูทำไมกูร่วงอ่ะ What the ghost นี่แม่งขี้โกงมากแม่งรู้ทางแล้วทำไมเหมือนเล่น map เดิมปะ ผมรู้สึกเหมือนผมเล่น map เดิม อ๋อแต่ว่าคนละเวลาอะไรอย่างเงี้ย ไป กระโดด อ๋อ แค่เนี้ย คือมึงจะทำสะพานทำไมวะให้มันพังเล่นอย่างนี้ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจจิม ชนถัง โอเคเอ้ยถอยเบรกไม่เคยได้ตังค์โอเคครับเข้าเส้นชัย ไปต่อเลยครับไม่ต้องดูอะไรมากมายครับกดไปต่อเลยไป โอ้เอาอันนี้สูงอันนี้สูงอยู่โอเคได้ตังค์แล้วไปครับ อะไร นี่น้ำท่วมนี่คืออะไรครับอ๋อ ไปครับเฮ้ยเมื่อกี้ข้างบนมีเหมือนตังค์ให้เก็บได้แต่เก็บยังไง โอ้โอ้โอ้ไปสิครับเฮ้ยไปสิ โอเค เฮียอะไรโอ้ถล่มถล่มโอ้โห เอฟเฟกต์ตะการตามาก ขับยากขับเย็นจริงครับรถมาใส่เกมที่นี่ขับยากมากแล้วกระโดดเลยตังคืออะไร อ๋อ ฮึบ โอเค ก็ชนจะมา <laughs> ค่อยๆ โอเคครับต้องรอเวลาอ่ะถึงไหมถึงครับ ไปครับ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมอไซค์กลายเป็นขี้เลย ไปครับเฮ้ยเมื่อกี้จะมีหินร่วง เฮ้ยโอ้ <laughs> ขับยากนะวะเอ้ยไปดิไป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 แล้วรอดแล้วครับ โว้โว้โฮโฮ จะตามถึงไหนครับหิน ยกล้อเข้าเลย โอเค มันได้ไง 9,000 วะ ไป ต่อเอ้ย 5,000 แล้วครับใกล้แล้วใกล้ 8,000 แล้วไปเข้าป่าแล้วตอนนี้ อ๋อต้องชนต้นไม้ให้กระเด็นด้วยโอ้โห มึงสตีทเหรอฮะ โอ้ยตังโอ้โหไม่ได้ตังอีกแล้วไปไหนสตีทเราตามนายจะทันแล้วสตีท ฮึบ ชนหมดอะ ไปสิอ้าววัด อ้าวคืออะไรครับ คือรถอ๋อเอาเขาชนเลยอ้าวโดนด่าอีกรอบอีก อ้าวเฮ้ย เอ้า what the fuck ชนโอเค ต้นไม้หรือเฮียอะไรป๊อเปาะ โอเคไม่ได้ตังค์อีกช่างมันครับไปครับ โอ้โห โอ้โห ขับขึ้นได้ไงครับ เอ้าอ๋อขึ้นไปเอาตังค์ครับ ไปครับอ๋อเล่นกันอย่างนี้นี่เอง โอ้บางทีการห่วงตังค์เกมนี้ก็เป็นอะไรที่เหี้ยมากครับห่วงไปก็คือตายครับ อย่าอ้อ อย่าขวางทางลุงลุงไปตายซะ เฮ้ยเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเราเจอมาแล้วเราเจอมาแล้วโอ้โห เอาติดติดเอา โอเคแล้วกูมาเจอลุงอีกแล้วโอ้ ไป วู้ เอา ลุงอ่ะ <laughs> กูหาน้องกูชนลุงเนี่ยแหละโอเคครับไปกระโดด โอเค ฮึบ โอเค ไม้ล่วงโอเคเข้าเส้นชัยไป โหมันมีคนขับ40วิครับโอเคครับเราขึ้นด่านใหม่แล้ว อ้าวทำไมมันไม่ปลดล็อก คืออะไร อ๋อต้องอัพของครับ โอเคครับเรา ไปเมือง2แล้วเราขอตัดกันไว้แค่นี้ก่อนละกันครับเดี๋ยวกูอัพรถก่อน ครับมา 7K อย่างเทพ โอเคครับเราก็จบไปแล้วกับเมืองแรกครับเล่นโคตรกากตอนนี้เราก็จะขับเข้าเมืองแล้วครับ ไปพบกันใหม่ part ต่อไปแล้วกันครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับ